สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่พลิกโฉมวงการธนาคารในไทยไปเลยนะคะ นั่นก็คือ virtual banks หรือว่าธนาคารที่ไม่มีสาขาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วว่าผู้เล่นรายใหญ่ๆเนี่ยได้รับไฟเขียวแล้วคำถามก็คือ เอ๊ะ มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานต่างจากที่เราคุ้นๆกันอยู่หรือเปล่า แล้วทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ที่เราควรจับตาดูกัน มาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ ขอเริ่มตรงนี้ก่อนเลยนะคะ Virtual Banks ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันต่างจากพวกแอปธนาคารบนมือถือที่เราก็ใช้อยู่ทุกวันนี้นี่ยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับจริง ๆ แล้วเนี่ยมันต่างกันตั้งแต่โครงสร้างเลยนะครับ คือ Virtual Bank เนี่ยมันเป็นธนาคารเต็มรูปแบบที่ให้บริการผ่านช่องทางดิจิตอลเป็นหลักเลย โดยเฉพาะมือถือ แล้วก็คือไม่มีสาขาจริง ๆ เลยครับ
อ๋อ ไม่มีสาขาเลย
ใช่ครับ ซึ่งต่างจากธนาคารปัจจุบันที่ถึงแม้จะมีแอปดีๆ นะครับ แต่ก็ยังคงมีสาขาให้บริการอยู่ จุดสำคัญเลยก็คือมันถูกออกแบบมาเพื่อลดต้นทุนโครงสร้างไงครับ พวกค่าเช่าที่ ค่าพนักงานสาขาอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
ทำให้มันคล่องตัวกว่า แล้วก็เป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ด้วย โดยเฉพาะการเข้าถึงบริการทางการเงินสำหรับกลุ่มคนที่อาจจะยังเข้าไม่ถึง หรือเข้าถึงได้ยากในระบบเดิมๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเน้นดิจิตอลล้วนๆตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ ทีนี้จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยที่ได้ใบอนุญาตไปบ้างแล้วคะ
ครับ ตามข้อมูลที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยอนุมัตินะครับ ก็มี 3 กลุ่มหลักๆ ที่น่าสนใจมาก กลุ่มแรกเลยก็คือบริษัท ACMHolding จำกัด กลุ่มที่ 2 อันนี้เป็นการผนึกกำลังที่น่าสนใจมากครับ ระหว่างธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน AIS หรือบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน แล้วก็ปตทน้ำมันและการค้าปลีกหรือ OR ครับ
โห เป็นการรวมตัวของแบงก์รัฐวิสาหกิจพลังงานแล้วก็ telecom เลยนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจมาก ส่วนกลุ่มที่ 3 ก็คือบริษัท SCBX จำกัดมหาชน หรือ SCBX ที่เขาจับมือกับ V Technology จำกัด แล้วก็มีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากอย่างธนาคาร Kakao Corporation หรือ Kakao Bank
อ๋อ คาคาแบงก์จากเกาหลีใต้ที่ดัง ๆ นั่นเอง
ใช่ครับครับ ที่เขาเป็นผู้นำด้านธนาคารดิจิทัลที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ที่เกาหลีใต้ครับ
พอเห็นผู้เล่นหน้าใหม่ ๆ ที่มาพร้อมโมเดลธุรกิจแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วธนาคารเดิมๆที่เราใช้บริการกันอยู่ล่ะคะ รวมถึงพวกเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับผลกระทบหรือว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่การวิเคราะห์น่าสนใจขึ้นนะคะ
แน่นอนครับ กระทบอย่างมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียว ธนาคารแบบดั้งเดิมตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญแรงกดดันให้ต้องเร่งปรับตัวเข้าสู่ดิจิทัลมากขึ้น หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่า Digital Transformation นะครับ คือต้องเอาเทคโนโลยีมาปรับปรุงกระบวนการทำงาน บริการต่างๆ ให้มันทันสมัย มีประสิทธิภาพมากขึ้น ต้องเร็วกว่าเดิมด้วยครับ ความจำเป็นของสาขาเนี่ยก็จะค่อยๆ ลดบทบาทลงไป
อืม พอนึกภาพออกค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลต่อพนักงานที่ต้องพัฒนาทักษะใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ส่วนในมุมของผู้บริโภคโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ หรืออาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่เคยเข้าถึงสินเชื่อในระบบมาก่อนเลย กลุ่มนี้อาจจะมองว่า Virtual Bank เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่ามันสะดวก รวดเร็ว แล้วก็เข้าถึงง่ายกว่าเดิมเยอะเลย
ที่ว่าเข้าถึงง่ายกว่าเดิมนี่ มันจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนได้บ้างคะ อย่างเรื่องขอสินเชื่อที่ปกติก็ดูจะซับซ้อนอยู่นะคะ
ครับ อันนี้น่าจับตามากครับ มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะใช้ข้อมูลทางเลือก หรือที่เรียกว่า alternative data มากขึ้นเยอะเลย ในการพิจารณาสินเชื่อ แทนที่จะพึ่งแค่สลิปเงินเดือน หรือเอกสารรายได้แบบเดิมๆอย่างเดียว
ข้อมูลทางเลือก เช่นอะไรบ้างคะ
ก็ลองนึกถึงพวกข้อมูลการใช้จ่ายของเรา การชำระบิลตรงเวลา หรือแม้แต่พฤติกรรมทางดิจิทัลอื่น ๆ ของเรานะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้อาจจะเปิดโอกาสให้คนอย่างกลุ่มฟรีแลนซ์หรือพ่อค้าแม่ค้า ผู้ประกอบอาชีพอิสระ สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ ค่ะค่ะ น่าสนใจมาก
ครับ แล้วก็ด้วยต้นทุนดำเนินการที่มันต่ำลง พวกค่าธรรมเนียมยิบย่อยต่างๆ ที่เราอาจจะเคยเจอ ก็น่าจะลดลง หรืออาจจะหายไปเลยก็ได้ และอีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือ บริการที่เราจะได้รับเนี่ย มันจะฉลาดขึ้น รู้ใจเรามากขึ้น หรือที่เขาเรียกว่า personalized banking นะครับ
Personalized banking
ครับ คือการที่ธนาคารใช้ข้อมูลที่เรามี มาวิเคราะห์แล้วก็ปรับข้อเสนอหรือบริการให้มันตรงกับความต้องการของเราแต่ละคนจริง ๆ โดยอาศัยพวกเทคโนโลยีอย่าง AI หรือ Big Data เข้ามาช่วยครับ
ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากจริง ๆ นะคะ ทั้งฝั่งผู้ให้บริการเองที่ต้องปรับตัวกันขนาดใหญ่เลย กับฝั่งผู้ใช้อย่างเราๆ ที่จะมีทางเลือกมีบริการรูปแบบใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ และอยากจะเน้นย้ำตรงนี้นิดหนึ่งว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าแอปที่หน้าตาสวยงามเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของระบบการเงินเลยทีเดียว เป้าหมายสำคัญอันหนึ่งก็คือการเพิ่ม financial inclusion หรือว่าการทำให้คนทุกกลุ่ม สามารถเข้าถึงบริการทางการเงินได้อย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นในอุตสาหกรรมธนาคาร
การแข่งขันสูงขึ้น
ใช่ครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่น่าจะได้ประโยชน์สุดๆ ก็คือผู้บริโภคอย่างเราๆ นี่แหละครับ
พอคิดดูว่าบริการทางการเงินมันสะดวกสบายขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้น แถมยังฉลาดขึ้น รู้ความต้องการของเรามากขึ้นแบบนี้ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือว่าจัดการเรื่องเงินไปเลยก็ได้นะคะ ทั้งการออม การลงทุน หรือแม้แต่วิธีที่เราใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน อาจจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยก็ได้นะคะ น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะว่า ภูมิทัศน์ทางการเงินของไทยหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหนกัน